ไก่พื้นเมืองลูกผสมหลายรุ่นในบริเวณโรงเรือนขนาดย่อมที่เห็นนี้เกิดขึ้นจากความต้องการของกลุ่มชาวบ้านตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นซึ่งต้องการสร้างรายได้และพัฒนาเป็นอาชีพเสริมตามโครงการแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับห้าสิบเก้า
ปีนี้ผมว่าราษฎรน่าจะมีมีมีรายได้เพิ่มขึ้นมาก คือขายไก่ให้กลุ่ม กลุ่มก็นำสู่ตลาด
ทางกลุ่มก็มีแนวทางว่าจะสร้างเครือข่ายกระจายออกไปโดยจะมีลูกไก่ ให้มีตลาดให้ สร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหรืออยู่ในพื้นที่ชุมชนนี้
ด้วยแผนการบริหารจัดการที่ดีรวมทั้งช่องทางการตลาดที่ยังไปได้อีกไกลการเลี้ยงไก่พื้นเมืองลูกผสมเพื่อสร้างรายได้จึงยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมของชาวภูเหล็กต่อไป